เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ หลวงพ่อสิงห์วัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ จะได้มาเล่าเรื่อง หลวงพ่อทองวัดโบสถ์ต่อจากตอนที่แล้วเนาะ ตอนนี้มาถึงตอนที่เก้า เรื่อง ปลัดบุญช่วย พ่อชม แม่ละไม บ้านอยู่ใกล้วัดโบสถ์ ทั้งสองได้แต่งงานอยู่กินกันมาตั้ง สี่ห้าปีแล้ว แต่ไม่มีลูกสืบวง ดำรงตระกูลเหมือนเพื่อนบ้าน ได้พยายามไปบนบานศาลกล่าว ขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตนเคารพนับถือหลายแห่ง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลทั้งสิ้น ถ้าใครแนะนำมาดีว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นต้องไปจนถึง แต่จะเป็นด้วยวาสนาที่คนทั้งสอง จะยังไม่มีลูกหรือ ยังข้องขัดอะไรอยู่ก็ ทราบไม่ได้ แม้จะตั้งความปรารถนาสักเท่าไรเท่าไร พยายามอย่างไรก็ไม่เกิด ผลสมประสงค์สักที วันหนึ่ง พ่อชมแม่ละไม ช่วยกันเกี่ยวเรือออกจากบ้านไปวัดโสธร เมื่อถึงวัดจอดเรือที่ท่าน้ำแล้ว ขึ้นเดินไปจนถึงหน้าโบสถ์ ซื้อธูปเทียนและทองจากร้านจำหน่าย แล้วเข้าไปในโบสถ์ จุดธูปเทียนบูชาสักการะหลวงพ่อพุทธโสธร และตั้งใจมุ่งบนบาน อธิษฐาน ขอลูกเป็นสำคัญ จากนั้นลุกขึ้น เปิดทอง ลุกขึ้นปิดทอง ที่องค์พระโสธรจนเรียบร้อยก็ออกจากโบสถ์ พอพ้นโบสถ์มายังไม่ถึงท่าน้ำ ฝนตกอย่างหนัก จะหลบลงเรือก็ไม่ทันจึงเข้าไปพักฝน อยู่ที่ศาลาท่าน้ำเมื่อเข้าไปถึงศาลาท่าน้ำนั้น เห็นหญิงคนหนึ่ง นอนสมอยู่ ใกล้ตัวหญิงนั้นมีทารก น้อยๆสังเกตท่อนล่างได้ชัดว่าเป็น เด็กผู้ชายอายุประมาณสองสามเดือนเท่านั้น นอนหลับตาพริ้มอยู่โดย ใบหน้าของเด็กนั้น อึบอิ่มผ่องใสแม้ว่าร่างกายจะห่อหุ้มด้วยผ้าซึ่งเก่าขาดและสกปรกก็ตาม มือข้างหนึ่งของ หญิง ผู้เป็นแม่ ประคองกอดลูกเอาไว้อย่างรักและเป็นห่วง แม้ร่างกายของนางจะซูบซีดและใบหน้าเนื้อตัวจะขมุกขมอมก็ตามที พ่อชมแม่ละไมมองเด็กน้อยนั้นถนัดใจ หันมาสบตากันทันที แม้ไม่ต้องพูดกันแต่พอรู้ ใจกันได้ว่าต่างพอใจและถูกชะตา เด็กคนนี้มาก พอดี หญิงที่กกเด็กนั่นลืมตาขึ้น ทำให้เห็นดวงตาของนางได้ชัดดวงตาทั้งคู่แห้งผากคล้ายไม่มีน้ำเลี้ยงขังหล่อไว้เลย เหมือนกับต้องถูกความทุกข์แผดเผา จนเกรียมไปหมดทั้งร่าง แม่ละไมจึงเข้าไปนั่งใกล้ๆหญิงคนนั้นแล้วชี้ไปที่เด็กถามว่า ลูกเธอหรือจ๊ะหญิงคนนั้นพยักหน้า แม่ละไมจึงถามต่อไปว่า เป็นอะไรไปจ๊ะทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่ล่ะ หญิงคนนั้นตอบด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ไม่สบายเจ้าค่ะ โอ้ยฉันไปไหนไม่ไหวแล้วอ่ะ ช่วยฉันด้วยเอาลูกฉันไปเลี้ยงด้วยเถิดนะเจ้าค่ะพูดจบหญิงคนนั้นก็คราง ออกมาเหมือนคนป่วยหนักนะ ทั้งพ่อชมทั้งแม่ละไมขนลุกซู่ รู้สึกดีใจและตื่นเต้นนะเพราะ ชอบทารกตั้งแต่แรกเห็นแล้ว แต่ยังไม่รู้หัวนอนปลายตีนทั้งแม่เด็ก ทั้งเรื่องของเด็กแม่ละไมจึงถามต่อไปว่า หนูอยู่ไหนล่ะจ๊ะ แล้วพ่อเด็กเขาไปไหนล่ะ จึงเห็นแต่แม่กับลูกสองคนเท่านั้น คำถามของแม่ละไมทำให้ผู้หญิงคนนั้นสะอื้น น้ำตาไหลร้องไห้นะ แต่ คนทั้งสองก็รู้ได้ว่านางต้องกระทบกระเทือนใจอย่างมาก และ ได้ตอบออกมาอย่างยากเย็นด้วยน้ำตา ด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ฉันมาจากปราจีนบุรีเจ้าค่ะ มาตามหาพ่อเด็กเขา เขาอยู่ที่ไหนฉันก็ยังตามไม่พบ พูดได้เพียงเท่านั้นนางก็หลับตานิ่ง เพราะความทรมานด้วยฤทธิ์ของโรคซึ่งกำลัง คุกคามอยู่ สองสามีภรรยาชุกคิดหารือกันมนุษยธรรม จะให้นิ่งดูดายไม่ได้พอดีฝนซาลง จึงช่วยกันอุ้มหญิงคนนั้นนะนะพร้อมด้วยทารกน้อยนั่นนะ ไปลงเรือเกี่ยวขึ้นไปจนถึงหน้าโรงพยาบาล อุ้มหญิงคนป่วย คนป่วย เข้าไปให้หมอตรวจช่วย รับรักษาตัว ส่วนเด็กนั่นจะเลี้ยงไว้เองเพราะ สงสาร เวทนามาก อาการป่วยของ หนูน้อยคนนั้นนะ อยู่ในขั้นหนักมากหมอจึงรับตัวเอาไว้ ที่ โรง พยาบาล เมื่อฝากฝังคนไข้เรียบร้อยแล้ว พ่อชมและแม่ละไมจึงเจียวเรือต่อไปจนถึง ตลาดซื้อนม ขวดนมตลอดจนผ้าผ่อนแป้งและของใช้สำหรับเด็กซึ่งเงินไปเกือบหนึ่งตำลึง แล้วพาเด็กกลับบ้านด้วยความชื่นชม เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา คล้ายเจียมตัว ไม่อ้อนนะไม่กวนเลยนะ กลางคืนก็ไม่กวนให้พ่อแม่ได้เดือดร้อนนะ หลับดีนอนดี เลี้ยงง่าย ทำให้สอง ผัวเมีย เพิ่มความรักความ สงสาร มากยิ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นพ่อชมมาเยี่ยมแม่ของเด็กที่โรงพยาบาล อาการของนางยังไม่ดีขึ้นแต่พอพูดรู้เรื่องอะไรบ้าง โดยเล่าเรื่องของนางให้พ่อชม ฟังว่า นางอยู่ที่เมืองปาจินได้เสียกับทหารเกณฑ์คนหนึ่งซึ่งเป็นคนเมืองแปดริ้ว เมื่อนางตั้งท้อง เขาพ้นเกณฑ์กลับมาบ้านเดิมได้รับปากว่าจะย้อนขึ้นไปรับนางกลับมาเลี้ยงดูต่อไป แต่อุตส่าห์รอรอนะ จนคลอดลูกแล้วเขาก็ไม่ไปรับตามสัญญา บ้านที่นางอยู่เป็นบ้านของญาติห่างๆนางอาศัยอยู่เป็นคนใช้เขา ตั้งแต่มีท้องแล้วเจ้าของบ้านเขารังเกียจว่าทำงานไม่ได้นะ ทำงานให้เขาไม่คุ้ม กับค่าข้าวค่าน้ำ ยิ่ง คลอดลูกออกมามีลูกอ่อนด้วยเขาก็ยิ่งไม่พอใจถึงกับออกปากไล่นะ พูดกระทบกระเทียบ จนอยู่ไม่ไหวนางจึงอุ้มลูกสงสารเที่ยวตามหาผัว จนมาถึงเมืองเนี่ยตั้งใจว่าถ้าพวกเขา แม้เขาจะไม่รับเลี้ยงนางเป็นภรรยาก็ไม่ว่า ขอแต่ให้เขารับลูกไว้เลี้ยงก็เป็นแล้วกัน แต่เที่ยวตามหาหลายวันแล้วนะไม่พบ ไม่ได้ข้าว อด อาหารลำบากลำบนนะ ขอทานเขากิน แล้วก็อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างจนเริ่มล้มเจ็บ จนป่วยไข้ไม่สบายลงมานี่แหละเจ้าค่ะ หญิงนั่นเล่าเรื่องของนางให้พ่อสมฟังแล้วก็ร้องไห้ พร่ำรำพันขอฝากลูกของนางกับพ่อสมซ้ำๆซักๆไม่ขาดปากเลย พ่อสม ออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านด้วยใจอันหดหู่นะ สงสารสงสารแม่เด็กที่ตนรับมาเลี้ยงสุดประมาณ อนิจจาความรักโลก แม่เจ็บหนักจะรอดหรือไม่รอดก็ยัง อยากจะรู้ อ่าอยากจะรู้นะแต่ดวงใจของแม่ ก็คิด ประวัติถึงโลกตลอดเวลาโลกเป็นวัตถุล้ำค่ามีราคาและ สำคัญสำคัญเกินกว่าชีวิตของแม่ทั้งหลาย สองสามวันต่อมาเมื่อพ่อโจมเยี่ยมแม่ ของลูกที่โรงพยาบาลอีกครั้งปรากฏว่าหญิงนั้นตายแล้ว หมอชี้แจงว่านางป่วยเป็นโรคปอดบวม และทิ้งไว้จนอาการหนัก มาถึงโรงพยาบาลสุดความสามารถที่หมอจะช่วยเหลือให้หายได้ ศพของนางได้ฝากไว้ที่วัด เมือง พ่อชมจึง ไปติดต่อกับทางวัดจัดการบังสกุล ทำการเผาศพให้เรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอันหมดเรื่องกันไปนะ เออท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย โบราณโบราณมานะ เขาทำยังไง เวลาจะมีผู้ชายมาขอ ลูกสาวนะ ทั้งพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวนะเขาไม่ได้ขายลูกสาวนะคือเขาขอ สิ่ง ทรัพย์สินเงินทองไปบ้าง เวลาเขาได้มาเป็นลูกเป็นผัวแล้ว เขาทิ้งไปเวลาตั้งท้องเวลาเลี้ยงลูกนะ มันไม่มีเงินจะมา ช่วยเหลือเจือจุนส่วนนี้จะได้ใช้เงินส่วนเนี้ยนะ เอามาประคับประคองให้มันพ้น จาก ความลำบากตอนช่วงเลี้ยงลูกเล็กๆเนี่ยนะ แม่ทุกคนก็ รักลูก พ่อบุตรญาติตายายก็รักลูกรักหลานนะจึงมีพิธีกรรมว่าถ้าผู้ใดจะมาขอลูกสาวเนี่ยเขาจึงเรียก เงินเรียกทองกันบ้างนิดหน่อยเพื่อเอาไว้ป้องกัน อตอนที่ผู้ชายเนี่ย หนีไป ไม่ใช่ว่าทำเพื่อสิ่งอื่นแต่ทำเพื่อป้องกันความเดือดร้อนที่จะตามมา มาก่อทุกข์ให้เขาแล้วก็ทิ้ง ให้เขารับผิดชอบตัวเองก็ไปหาใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ ไม่เอาใจใส่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะ อ่ามันมีมาหลายผู้หลายคนไว้ใจใครไม่ได้ เพราะแม่ที่ กลัว เรื่องเนี้ยก็เลยต้อง เรียกเอาสินสอด เงินทองไว้บ้าง ไม่ใช่เรียกเอามา ซื้อเหล้าซื้อ เบียร์ซื้อ เนื้อมาลาบมาซ่ากินสารกันเป็นหมดเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็ทำเพื่ออย่างนั้นแหละ คนโบราณนี่ก็มีเสียสี ผูกมือแล้วก็ มีสินสอดท้องว่านกัน ไม่ไม่หมดเปลืองมากเหมือนสมัยนี้เนาะ อ่าก็เป็นอันเสร็จกันไปแต่สมัยนี้การแต่งงานนี่ ทางภาคกลางนี่หมดเป็นล้านล้านนะต้องโต๊ะจีนนะ <laughs> ทุกพ่อไปเที่ยวราชบุรีเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะ แต่งเมียเนี่ย ถ้าเงินไม่ถึงล้านเนี่ย เจ้าสาวเขาไม่ค่อยเอาอ่ะอ่าพ่อตาแม่ยายไม่อยากได้อ่ะลูกเขยไม่มีเงิน <laughs> เลย เอออยู่รอรอจนกว่าคนรวยจะมาเอาเนาะ นี่ก็แล้วแต่เรื่องทางโลกนะเราให้ฟังเรื่อง โบราณโบราณนิดๆหน่อยๆเนาะ อ่า ทีนี้ทั้งพ่อชมและแม่ละไมจึงเลี้ยงดูเด็กกำพร้าไว้ด้วยความรักดุจว่าเป็นลูกของ ตัวเอง ฉันใดฉันนั้น จนเด็กน้อยผู้น่าสงสารเจริญเติบโตแข็งแรง มีน้ำมีนวลกว่าเก่าก็ยิ่งชวนให้น่ารักน่าเอ็นดูเพิ่มขึ้นเพราะเลี้ยงง่ายและ เจียมตัวเหมือนกับจะรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นลูก เป็นคนกำพร้า ตั้งแต่เล็กๆคนที่ไม่รู้เรื่องต่างเข้าใจว่าเด็กคนเนี้ยเป็นลูกแท้ๆของพ่อชมและแม่ละไมเอง เมื่อ เด็กที่เลี้ยงมามีอายุประมาณหนึ่งปีคนทั้งสองจึงพากันไปวัดโบสถ์ขอให้หลวงพ่อทองตั้งชื่อให้ เมื่อหลวงพ่อทองพิเคราะห์ดูเด็กคนนี้โดยถี่ถ้วนแล้ว ตั้งให้ตั้งชื่อให้ว่าบุญช่วย และได้ผูกข้อมือให้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป คำโบราณท่านพูดสืบๆกันมาว่า ผู้ใดที่ไม่มีลูกเองนะ ถ้าเอาลูกเขามาเลี้ยงต่อไปจะได้ลูกอิจฉา คือลูกแท้ๆจะเกิดมานะ <laughs> บางคนไม่ได้เกิดคนเดียวนะตามมาเป็นพรวนเลยนะเนี่ย อ่าเพราะอะไร เพราะ ผีที่เป็นใหญ่ของเรานะกลัวคนอื่นจะมาแย่งสมบัติ <laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยกู รอไม่ได้ละอิเล็กเขะขาดอยู่ไม่ได้ อ่าของที่เสียหายจะเป็นของคนอื่นไปหมดเลยแย่งกันมาเกิดเลยทีนี้นะ อ่าข้อนี้จะเท็จจริงอย่างไรก็ไม่ขอยืนยันนะ แต่มันเป็นอย่างนี้เป็นส่วนมาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้นะ อ่าบางคนบางท่านนะ อ่า ถ้าว่าไม่มีลูกอ่ะ ไปบวชพระไปบวช เณรนะ จะได้ลูกเพราะอะไรก็เพราะ ทางเมืองเหนือนี่ถ้าเราเป็นพ่อออกแม่ออกคือบวชให้ใครแล้วเขาจะนับถือเหมือนพ่อแม่จริงๆนะ จะ ไปดูแลใจใส่ พอลาสิกขามาแล้วก็ยังไปช่วย งานช่วยการเหมือนพ่อแม่แท้ๆนะไม่ทอดทิ้งกัน นี่เรียกว่าได้พ่อได้ได้ลูก อีกคนหนึ่งละแต่ว่า ลูกอิจฉาก็จะมาเกิด ถ้ามีอีกตำราหนึ่งนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังอย่าไปใช้นะ มันเป็นตำราตำราโบราณเนาะ อ่าถ้าเขาเกิดลูกมาแล้วมันไม่ได้เลี้ยงนะเกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายนะ ทีนี้สัปเหร่อก็เอาไปที่ป่าช้าพอคนอื่นกลับหมดแล้วนะเขาจะเอามีดฟันคอ <laughs> เด็กคนนี้นะเอาหัวหลุดกระเด็น แล้วเอามาต่อทางตูดไว้ทีนี้ล่ะพ่อแม่มานะจะเลี้ยงลูกเกิดมากี่คนกี่คนไม่ตายสักคนเลยว่ะเออมันเป็นอาถรรพ์นี่เลยนะ โบราณโบราณนี่เขาทำอย่างเนี้ย แต่สมัยนี้มันเป็นสมัย ใหม่แล้วเนาะ เจริญรุ่งเรืองหมอแพทย์ เรื่องสูตรนารีอะไรเรื่องคันธรักษาเนี่ยเขาเก่งไม่ต้องใช้ วิชาแบบนี้อีกแล้วนะสมัยโบราณมันต้องมีอะไรที่เรียนที่เรียนแบบนี้เนาะ ถ้าหลวงพ่อไม่เล่าให้ฟังลูกๆหลานๆคงจะไม่มีใครได้รู้เรื่องนะเนาะ ว่าคนโบราณเขาทำยังไง พอเกิดลูกมาก็ตายเกิดมาก็ตายอ่ะ ไปถึงป่าช้าเนี่ย เขามีดฟันคอเอาหัวมาต่อกระตุด <laughs> ทีนี้เรา เจ้าพ่อคุณเอ้ยไม่ต้องห่วงละ เกิดมากี่คนกี่คนก็ โตวันโตคืนละอ่าเลี้ยงได้หมดเลยอ่า อ่าทีนี้ เรามาอ่านต่อนะ อ่าพ่อชมแม่ละไมนะอยู่กันมาตั้งห้าปีหกปี ไปขอลูก บนต้นไม้ก็ไม่ได้บนพระก็ไม่ได้ไปบนแม่น้ำก็ไม่ได้ไปบน เออร่างทรงร่างเซิงอะไรไปหมดไม่ได้นะไม่มีลูกเลย ทั้งที่อยากจะมีลูกใจแทบจะขาด พอไปเอาบุญช่วยมาเลี้ยงเป็นลูกสี่เศษเศษแม่ละไมเกิดแพ้ท้องเนี่ยตั้งท้องขึ้นมาแล้วเนี่ย เออแม้ว่าเด็กบุญช่วยจะไม่ใช่เลือดในอก แต่ยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งน่ารักนะเพราะเป็นเด็กเป็นเด็กที่น่า รักน่าเอ็นดูนะ รูปร่างผิวพรรณวรรณะอะไรก็ <coughs> น่ารักและก็รู้จักประจบเอาใจพ่อชมแม่ละไมตั้งแต่เล็กๆทั้งยังเลี้ยงง่ายนะไม่ขี้โรคนะ ไม่รบกวนไม่ร้องไห้ทั้งค่ำกลางคืนนะ อ้วน พี มีน้ำมีนวล แล้วก็ ลูก ผู้ดีมีสกุลทั้งหลายนะ พอเด็กบุญช่วยมีอายุราวๆสองขวบแม่ละไมก็คลอด บุตรเป็นชายอีกคนหนึ่งนะนี่ตั้งแต่มีลูกตัวเองพ่อชมและแม่ละไมก็รู้สึกตัวนะ ว่า เคยสบายไม่ ต้องลำบากก็ต้อง ลำบากขึ้นเพราะการเลี้ยงเด็กบุญช่วย มา อย่างไรแต่พอเลี้ยงลูกตัวเองเข้ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ต้องเหน็ดเหนื่อยลำบากทรมาน อย่างแสนเข็ญลูกตัวเองช่างเลี้ยงยากเลี้ยงเย็นนะ โอ้ย มันไม่เหมือนบุญช่วยเลยนะ ต่างกันจน สุดที่จะกล่าวโยเยร้องไห้เกือบทั้งวันเดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ยังงนอย่างนี้หายจากอย่างนั้นก็เป็นอย่างนี้เล่นเอาคนทั้งสอง หมดอยากมีลูกต่อไปอีกแล้วนะ แต่พี่น้องพวกพ้องเขาพากันอธิบายให้ฟังว่า ลูกที่ขอจากหลวงพ่อโสธรนะ มักเป็นอย่างนี้นะเมื่ออยากให้ เมื่ออยากได้มาก ถึงกับไปขอท่านก็ให้มาเลี้ยงให้สมกับความอยากได้ทีเดียวละ อ่านี่เขาไปขอกับหลวงพ่อโสธรเนาะ ลูกที่แท้ของพ่อชมแม่ละไมนั่นนะหลวงพ่อทองตั้งชื่อให้ว่าบุญชุบนะ พ่อชม แม่ละไม เลี้ยงเด็กบุญช่วย ลูกบุญธรรมและ เด็กบุญชุบลูกในไส้ของตนอย่างเดียวกัน แต่ถ้าจะกะเกณฑ์ให้ทั้งสองตอบว่าลูกสองคนนี้รักเท่ากันไหม พ่อชมและแม่ละไมคงตอบ อย่างกับ คนนินทาว่า กันการคนนินทาว่ารักเท่าๆกันพ่อเลี้ยงมาเหมือนกันแต่คำตอบเช่นนี้ไม่ได้ออกจากความรู้สึกที่แท้จริงของจิตใจหรอกนะ อ่า เพราะ ธรรมดาเนี่ยนะ รัก ลูกบุญชุบซึ่งเป็นลูกแท้ๆของตนมากกว่า ลูกบุญช่วย มันเป็นจิตใจของมนุษย์นะ พอมีลูกจริงๆเข้ามาเนี่ยลูกบุญธรรมจะ ลดความรักลงไปนะ มันจะลำเอียงรักลูกที่เป็นสายเลือดมากกว่า แต่ว่าไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังอะไรนะ ก็ยัง ช่วยเหลือบุญช่วยเหมือนเหมือนเดิมนะ รักจริงๆเหมือนกันแต่มันรักน้อยกว่าลูกที่เป็น ลูกในไส้เท่านั้นนะ เออเด็ก ทั้งสองนะ เมื่อเติบโตขึ้นมาไล่ๆกันยิ่งโตขึ้นยิ่งน่าอัศจรรย์ร่างกายใบหน้าเกิดไปคล้ายกันด้วย <laughs> โอ้เหมือนกับลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันจริงๆนะเนี่ย อ่าพอ เมื่อเขารักบุญชุบมาบุญช่วยนะเมื่อบุญชุบข้อท้องนะ อารัมมณปัจจโยคือว่าจิตใจพ่อแม่นั่นนะ ผูกพันกับบุญช่วยมาก บุญชุบเกิดมาก็เลยมี ลักษณะหน้าตาเกือบจะเหมือนลูกแฝดแน่ ตอนแม่ เรามาตั้งท้องบุญชุบคงเอาจิตเอาใจ จดจ่ออยู่ที่บุญช่วยมากเลยกลายเป็นนิมิตทำให้ลูกบุญชุบนั้น เกิดความ เกิดมาเหมือนบุญช่วยจังเลยเอจะอ่านต่อ เวลาก็หมดแล้วเนาะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้งจักรวาลจงดลบันดาลประทานพร ให้ผู้พูดผู้ฟังที่รักทุกทั่วหน้าจงประสบแต่ความสุขสดชื่นสมหวังไปตลอด ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน ตราบใดยังไม่ถึงพระนิพพานก็ขอให้รวยมหาศาลเด้อขอเจริญพร